โดยสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาทุกทุกๆท่านเนาะมื้อนี้ก็ได้มีข่าวดีทางน้องแก้วเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะก็ได้พาน้องน้องแก้วมาซื้อโทรศัพท์เนาะเป็นทาง FC สาวหลาน้อยเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะขึ้นเห็นน้องแก้วบ่มีโทรศัพท์ก็เลยมาซื้อโทรศัพท์บ่ฮู้ว่าสิเป็นรุ่นใดก็มารุ่นมาส้มกันเลยว่าน้องแก้วมักรุ่นใดเด้เนาะโดยสบายดีเด้อเนาะสาวหลาน้อยวาสิรัตน์กับน้องแก้วสบายดีน้องแก้ว อ่าน้องดาวรุ่นไรเด้มือนี่เนาะ
โดย แม่น
ดีใจบ่น้องแก้วอืมน้องแก้วบ่เคยเข้าในเมืองขึ้นมา
บอกไปเราเคยข่าวอยู่น้องหลานเนาะ
อยู่แต่บ้านขึ้นมา
เคยบ่เคยหรือบ่
ก็ได้อยู่ในบ้านอยู่ในเฮือน
อยู่แต่บ้านเลี้ยงแต่น้อง
เคยข่าวเธอหนึ่ง
เคยเข้าเทอหนึ่งขึ้นมา
เธอสองกับเธอนี่เนาะ
รุ่นไหนเด้โทรศัพท์รุ่น vivo วะ
วีโว
อ๋อน้องขนาด vivo
สีเขียวกับสีดำจะตัวใดอะเอาเลยใจเจ้าเลยเนาะ
อ่ะน้องใจน้องมากได้มาถามเอื้อยเนาะเอื้อยกับมักเบิ่งเบิ่งเอื้อยมักเลยมั้
สีเขียว
ใช้เบิ่งสีเขียวนะบ่สิรัต
ใคร
อืม
ใครจะเป็นผู้โชคดีเออ
ข่อยแรกผู้โชคดีข่อยซื้ออยู่นี่
น้องมักสีเขียวบ่จิใจน้องนะ
จะว่า มามามาอ่านอ่านโทรศัพท์ข่อยรู้สึก
อ๋อถ้ามักสีดำคือเอาสีดำน้องคนมักสีดำคนนะว่าสิรัต
มักสีดำ
สีดำบ่
น้องมักสีดำในใจน้องมักสีดำน้องว่าสีแสดงว่าน้องมักสีดำ
ในใจดิ
ในใจดิ <laughs> ถ้าว่าให้เลือกให้กันจะสิพามาได้เนาะ
โอเคบ่น้องละ
น้องน้องแก้วมักสีหยังจ้ะ
สีดำเพิ่นว่า
สีดำคนว่า
เอองามบ่กล่องงามอยู่บ่อาจจะไปเยี่ยมชุข่อยก็ได้ชุข่อยคนขี้ไล่มันก็คือเก่าและกล่องมันงามอยู่แล้วค่ะไปเยี่ยมคนขี้ไล่ก็ขี้ไล่กล่องละ
อืมเป็นอะไร สวัสดีงามอยู่ action เนาะ
มันได้จริงแบบหนึ่งในกล่องแบบหนึ่งแล้ว
นี่ก็ยังว่าอยู่ข่อยขี้ไล่ก็ยังหาความเป็น
ในกล่องก็งามในกล่องเลย
คนละ
จริง
คันคัน
คนบ่
ข่อยก็บ่ได้ว่าอยู่
สวัสดผ่านแล้วโอเคเพราะว่าสวัสดคนขี้ร้ายอยู่แล้ว
เดี๋ยวในในกล่องนะ
เนาะ โอเคเนาะชั่วมือนี่
โอเคบ่ล่ะ
คันชั่วโมงว่าตกแตกนี่ก็ได้
เห็นเป็นอยู่บ่วันนี้เรียนเป็นอยู่บ่วันนี้เนาะ
นั่นเลยเนาะ ตกแตกแล้วก็ได้ต้องได้จ่ายเงินเลย
เห็นอะไรบ้างล่ะ
โอเคอยู่ละโอเคอันนี้ก็ได้ที่ตกแต่งเพิ่น
ครั้งครั้งแรกวันนี้เนาะฮะ
อ่าตื่นเต้นจนบอกบ่ถึกน้องว่ะ
ดีใจแฮงอยู่บ่นี่
เราเอาเคสไว้ศูนย์สามให้เลยเนี่ย
โอ้ก็สึกกับกับบ่หาแต่ว่าน้องตื่นเต้นนะผู้เข้ามาก็ยังตื่นเต้นนะผู้ผู้พาไป
ตื่นเต้นน้ำน้องเนาะ
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ซื้อนี่เนาะ เออเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็สิได้เล่นโทรศัพท์คือหมู่หั้นนะเนาะ
คือบ่เสิร์ ก็สิได้เปิดคลิปอยู่ตลาดมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น
กี้ก็ไปเปิดอยู่เพื่อน อยู่ตรงไหตรงหน้าหั่นล่ะแต่มื้อนี้
คอนเสิร์ตกำลังมาเปิดครั้งแรกบ่นี่ในเมืองนี่
แม่นบ่ดีใจน้องจะเป็นจังขึ้นคือหน้าบูดแท้
น่าน่าเป็นนี่บ่กำลังคิดไปอย่างว่าตื่นเต้นหลายอย่างเนาะ
หรือว่าดีใจต้อง
มันมันเป็นสเต็ปของน้องมัน
แบบแบบ อ๋อแบบคือเฮาบ่ดีใจเฮายิงแขวเนาะทางน้องดีใจหน้าบูดโอ้บ่คือกัน
ฮึ เขาได้แล้วฮึเขาได้แล้วครบแถวเลยบ่
ไปคบคบคูใช่เพลงนั้นนะ
ก็คือเราได้สัมภาษณ์หรือว่าถามน้องเพิ่นครั้งแรกนี่แหละเพิ่นว่า
มันโอเคน้องล่ะ
เด้
ยัง
อ่ะน้อง
อเด้อ
บ่เคยได้
ดาอันขึ้นก็ได้ลงทะเบียนนี่บ่นี่
เชื่อ ไปเรื่องของเรื่องเค้นได้เลย
ได้ลงทะเบียนเด้อถือยังมาลงทะเบียนเนาะ
น้องลาบ่ได้เอาสำมะโนมาบ่ลืมเอาสำมะโนน้องมาเลย
ใครมีบัตรประชาชนยื่นหน่อย
ประชาชนบ่สาวาสนาก็จักมีหรือบ่เนาะเบิ่งก่อนเด้อ
เอาของฉัน
เอาจักมีหรือบ่ยังบ่ฮู้ว่ามีกระเป๋าเอาของเสมยแล้วสาวาสก็ข้างคนเนาะ
คนเพื่อนแบบโอ้ข่อยจะจำได้ของมันมีไห่อัน
พกประจำยังมาออกตัวเนาะ
เอาใจเกินร้อยเลย
อันนี้ก็คือไปประจำเลยเนาะ
แมนเอาละเก้าบ่ล่ะเอาละเก้าบ่
แล้วก็ว่าล่ะ อ๋อ
ละเก้า
หลักเก้าดีกว่าใส่ง่าย
ไอ้เสิร์ชได้ชื่อไอ้ข่อยจะได้นะอีกห้ามดิ
เลือกเลยว่ะว่าเสิร์ชว่าไม่ได้ว่ะ
โฟนซีบ่
ให้ว่าเสิร์ช
ไอ้คนที่แม่แม่ได้อยืมแม่
เฮ็ดให้เลือกเองแล้วกับว่าเสิร์ชอย่างนี้วันนี้จ่ายแล้วแต่สิจ่ายวันนี้
ไปห้องน้ำบ่
ไปห้องน้ำกันเด้อมาเสิร์ชว่ะ
ไม่ได้สาวสักหน่อยอย่าเข้ากล้องนี่เจ้า
ขอตัว ตาสบายดีลูกสบายด
อุ้ย หาข่อยลงทุนฉันได้เจ้าข่อยต้องถอดถอดหมวกอีนี่นี่นะ
ี ตาลูกไผ่นออันนี้เนาะคนมาซื้อโทรศัพท์เพิ่นอยากเข้ากล้อง
ไปกินหมูกระทะต่อ
ตาไปใส่ต่อกันนะกินหมูกระทะ
ให้น้องใส่ซิมแล้ว
ไปห้านไหนเด้มื้อนี้น้องหลาเคยไปบ่ครั้งแรกในชีวิตอีกินหมูกระทะนี่กะบ้านท่านสาวหลาน้อยอ่ะจันจิ้มให้น้องย่างให้น้องเลยเด้อจังน้อยย่างน้องย่างบ่เป็นว่าแต่คืน
เฮ้ย ข่อยได้เลย
เออเนาะ
ก็เด้อวันนี้
จ่ายเงินในสาวหลาน้อยเนาะ
เนาะ
ให้เอาสิรัจับให้
จ่ายเงิน ขอรหัสเข้าในร้อย
เออราคาสามพันห้า
อย่าพาอย่าพาจบ มาจ่ายสวัสดิ์
จ่ายสาวว่าสาวว่าก็เอาเนาะก็บ่ได้โทรศัพท์ไปได้เนาะ
อ่ะอ่ะห้าจะเอาเครื่องได้สวัสดิ์ห้าจะเอาเครื่องได้
บ่ บ่เอาบ่มีเงินจ่ายเนาะให้ FC จ่ายให้นะ
ว้าวได้เลยของเขียวว่าหมดวะโซซามีเครื่องเดียวนะสวัสดิ์เนาะเดี๋ยวได้สีรีเครื่องหนึ่งอยุ่ป่ะเนาะตอนนี้เราได้แต่ตัวนี้เนาะ
FC โดย
เสมอนี่บ่ได้โทรศัพท์
ได้แต่บัตรอะไรนะบัตร
จ่ายไปที่เรียบร้อย
ได้แต่บัตรประชาชน
ประชาชน โอ้โหน้องแต่เฮาเวลาชั่วโมงนี้เนาะถ้าเฮาบ่มีอันบัตรประชาชนบ่หรือว่าบ่มีหยังก็เฮาก็สิลงทะเบียนบ่ได้เนาะลิ้นก็สิบ่ได้อะนะนี่แหละคือทางน้องเพิ่นก็บ่ได้เอาสำมะโนครัวมาก็เลย
ก็ลงมาได้
มาซื้อโทรศัพท์ใหม่
บ่ได้ เสมอ
แม่นชื่อวันนาต้องเอาสักเพิ่มสามโนครัวมาเพราะว่า
ใส่ ต้องลง
เพิ่นลงทะเบียนได้น้องละ
แม่นแม่น
แต่ก่อนน่ะบ่ลงเดี๋ยวนี้เพิ่นต้องลงเข้าบ่ลงนั่นดินซิมดินบ่ไล่เนาะ
แม่น
เลยก็ลืมบอก
น้องน้องแก้วบอกแม่แล้วบ่ว่าสิมาซื้อโทรศัพท์
ทางนอกก็เคยลิ้นโทรศัพท์จังซั่นน่ะ
บอกแม่แล้ว
แม่รู้นำแหละเนาะ
โดยแม่
เพราะว่าแม่
ทางน้องทางน้องบอกแม่เป็นเรียบร้อยแต่ลืม
โอ้
แม่บอกว่าอย่าพาไปเที่ทีบเด้อเพิ่นว่าเนาะเพิ่นห่วงลูกสาวเพิ่นเนาะ
โอ
ย่านทีมงานยูทูบเบอร์เอาไปเที่ยว
้
เอาไปฝั่งไทยบ่
ข้างนอกย่านไปเที่ทีบเนาะย่านไปหาหนุ่มไทยบัดนี้
ฮะคือว่ามีแผนว่าสิไปไสต่อครับ
ฮะ
โอ้ได้ทั้งโทรศัพท์กินหมูกระทะพร้อมบ่มื้อนี้แบบ FC เพิ่นเลี้ยงเลยบ่มื้อนี้
เนาะทาง
อิ่มท้องไปเลย
ดีใจบ่น้องล่ะ
หมูกระทะที่ไสน้องเคยได้กินอยู่บ่
ทางวาชิรัตเพิ่นก็สิได้เอาเงินให้สร้างเสมยเนาะเพราะว่าทาง
หมูกระทะเคยกินอยู่บ่ผ่านมา
ทางอันน่ะ
อย่างนี้เงินในเหมือนเนาะ
บ่แม่นเพราะว่าเสมยเห็นลงทุนเอาอันบัตรประชาชนให้เด้
บ่เคยเนาะ หมูกระทะก็สิเป็นครั้งแรกคือกันที่ได้กินนี่
อันลงอันน่ะทะเบียนกินนี่ พูดมาเลยเจ้า
โอ้
เซ็นเซ็นไปก่อนเซ็นไปก่อน
เต้นนี่ดีใจบ่ให้เว้า
เป็นอะไรได้เนาะมาซื้อครับคือว่าบ่ยิ้มบ่แย้มบ่นั่นนำล่ะ
ก็ดีใจ ได้โทรศัพท์พร้อมได้กินหมูกระทะ
ยิ้มจังใดเนาะวะ
ยิ้มบ่ออกบ่หรือว่าเป็นคนบ่มักยิ้มเป็นคนบ่มักยิ้มเนาะ
เหมือนคนวางยิ้มอายนะน้องนี่จนอายไปจักยืนไปจักนั่นแหละวิดเบือนวิดเบือนนะอายน้องอายแห้งเนาะ
แบบ แบบว่าคือทางน้องนี่บ่น้องละแล้วทางน้องก็เคยเล่นโทรศัพท์อยู่บ่บ่เคยเล่น
บ่เคยได้จักเทื่อ
เออก็เป็นครั้งแรกบ่นี่
แสดงว่าเมื่อจะต้องเรียนก่อนแล้วเมื่อนี่
แต่ว่าเราต้องสากบ่เนาะบ่สิล่ะเนาะจักชั่วโมงกว่าเพิ่นบ่ให้ฉากนะ
อ่า แล้วทุกมื้อนี่มันนั่นทันสมัยลิ้นรถบ่ต้องสาก
อนุญาตนำน้อง คือ
โอ้ยก็ลิ้นก่อนแหละเนาะแต่ให้มันแบตมันอันนั้นก่อนเด้
เพิ่นผู้ซื้อโทรศัพท์ให้นี่เป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าเป็นแบบผู้คุยกับน้องคือแบบใดผู้ซื้อโทรศัพท์ให้
นอนรับ
เดี๋ยวเด้อขออนุญาตเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีหรือผู้ผู้ว่าผู้น้องคุยกับเพิ่นบ่หรือแบบใดโอ้น้องคุยกับเพิ่นโอ้
ไปไปไป คือม
โดยโดยีโดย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 
อ่าคุยผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนาะ
โดย
ติดต่อให้ก็ผ่านคุยผ่านกันแล้วก็มาหากันแล้วก็โทรใส่กัน
โดย
อ่าบัดนี้ทางอ้ายเพิ่นเลยก็มีความสนใจ อยากทำความรู้จักกับน้องแก้ว
โดย
ก็เลยลงทุนหรือว่า อ่าซื้อโทรศัพท์ให้หน่วยหนึ่งเพื่อได้กันแบบว่าคุยศึกษาเบิ่งใจกันหั้นนะ
โดย
อ่าถ้าว่าบ่ได้โทรศัพท์เราจะบ่รู้ใจกันเด้ว่าต่างคนต่างเป็นแนวใดหั้นนะ
แม่นอยู่
ก็ติดต่อกันบ่ได้เนาะ
อ่า
ผ่านทีมงานกับจักสิมามือใดเนาะก็ขาดตอนขาดช่วงเนาะ
แม่นเลย อืม
คือว่าน้องกับอ้ายเพิ่นซื้อโทรศัพท์อันนี้ได้คุยกันแล้วเนาะ
คุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่าเออ
โดยโดย
คุยกันแล้วเพิ่นว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้
การว่าเบิ่งศึกษาดูใจกัน
วันนี้แห่งสิคุยคักแล้วบัดนี้เพราะว่ามีเป็นส่วนตัวอยากคุยตอนใดก็คุยได้เลยบัดนี้เนาะน้องหลานเนาะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วไวคักเนาะอื้อบ่โดนไปกินหมูกระทะต่อกันบัดนี้
มีหยังแหน่กดเบิ่งอยู่ในผมมันบ่หยังแหน่
กดเบิ่งเอา ไปน้องหลานโจกเบิ่งอยู่หั่นล่ะครบเรียบร้อยเนาะ
ขายเบิ่งเลยขายเบิ่งเลย
ใครเบิ่งเลยใครเบิ่งเลยใครเบิ่งมียังมีเบิ่งโทรศัพท์น่ะ
ขายด้วยหาน้องมีบ่ฮะ ดู
เออน้อง
มาอยากรุ่นเนาะอยากรุ่นเนาะ
ไอ้ถือให้ไอ้ถือให้
เบิ่ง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 มีหยังใครเบิ่งเบิ่งแกะออกแกะออกปึ๊บ
ขายด้วยฮะ อย่าพาวสั้นเด้อมือเด้ออย่าพาวสั้นเด้อ
น้องสั้นแน่สั้นแล้วสั้นแล้วน้องวะ
เด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
แกะออกจ้าเอเอ้า
อีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง
มีหลายสั้นเนาะ
ไอ้อีกสั้นหนึ่งใครมีบ่หรือบ่มีอันนี้คือแบบแท้
ที่ช่วงเบาแท้น้อง
อ้
อ้า
อ้าว
าวน้องโทรศัพท์บ่มี
วโทรศัพท์บ่มีบาน
แม่นอยู่พี่บ่มันท
มันเห็นอะไรบาทนี่
แม่น
งอยู่
บา
บ่เบิ่งดูในทองเขียวน่ะ
บ่จักเลย
ทเตอ
เบิ่งอยู่ทงเดียวพี่ด้วยน้อง
ห่านโทรศัพท์นี่คือตัวน้องวะนี่
เบิ่งดูในทองเขียวนะ แม่นบ่มีบ่ในทองเขียวนะ
ฮะ
เป็นอะไรเฮ็ดให้น้องตื้อ
มีบ่ล่ะ
อ้าวทองเขียวก็บ่มี
ตกใจแล้วบาดนี้น้องตกใจเฮ็ดอะไรบาดนี้เอ้า
อะไร ทงเขียวกับบ่มีอยู่กับกับพี่ได้
โทรศัพท์บ่เห็น
เฮ็ดอะไรบาดนี้
สวัสดี
โทรศัพท์น้องหลานนะ
เอ้าบัดนี้
บ่เห็นน้องวะ
อันนี้เด่นอยู่ในนั้นน่ะมันจะสั่นของเสมออะนะ
โอ้ยสิเจ้ากันเนาะอันนี้นี่นะอยู่ในห้างนี่ไป
ได้น้อง
โอ
ชื่อ
เอาไป้ไหน
อยู่น้ำเอื้อยมันคนเพิ่น
บ่เห็นเลย
ตั้งอยู่
ฮะ
บ่เห็นเลยน้อง
บ่มี
บ่มีโทรศัพท์บัดนี้เนาะ
อ้าบ่มีโทรศัพท์เซ็ตได้เด้บาทนี่เนาะ
ได้แต่กล้อง ได้แต่กล้องกับธงบัดนี้
เออ
ได้แต่ถุงเนาะเป็นจังไรนี่คือได้ถุงก้อนโทรศัพท์นี่เนาะนี่
ว้าวุ่นเลยทีนี้
ตอนนี้ก็ได้แต่
บ่ต้องตั้งแต่น้ำลายบ่ได้
คือว่าบางครั้งก็คือว่าคนเดียวให้ยังบ่ทันสำเร็จพี่
ราคา
แม่น
น้องเนาะ
แม่นอยู่
คือว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเคยซื้อคือ
เมื่อ
ก็บ่ได้
ว่าแหละ
เมื่ออันไอเสิร์ชเมื่อกี้นี่คอยคอยไปเบิ่งไอโฟนน่ะมันก็ราคามันน่ะไอเสิร์ชมาชื่อเห็นนะก็
ไว้บาทนี้เนาะ
หมื่นเอ็ด
บ่ได้ถือเงินฮอดหมื่นซ้ำ
ไอโฟนบ่
ให้มือหน้าก่อนซะ
มือขึ้นมาได้ช่องเลย
แม่นถือเงินมาหน่อยเดียวมื้อนี้
ไปอุกใจ
น้องนี่ก็ยิ้มสวยคือกันเนาะน้องนี่เนาะอืม
บ่ยิ้มก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าโทรศัพท์ในห้างก็มีหลายอยู่
ยังบ่ได้ออกจากห้านบ่เป็นหยังบ่เดือดร้อนตอนนี้เนาะ
ต้องตั้งแต่น้องหลายเพิ่นยังเฮ็ดให้อยู่โทรศัพท์นะเพิ่นยังตั้งเฟซตั้ง LINE อ่าใส่หมอกใส่เมลให้อยู่
บอกเพิ่นน่ะบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะเพศนะน้องสาวน้อย บอกแล้วแม่
จึบ่เฟซน่ะเราไปตั้งเอาเองเฟซนี่มีแต่เพิ่นให้โหลดมาให้ซื่อๆเราไปสมัครเองดอก
อ่า
Facebook น่ะเป็นเฟซเป็น LINE เราต้องสมัครเอาเองมีแต่เพิ่นให้ใส่เมลใส่หยังเราแล้วพอนั่นแหละ
เออ เลย
อืมน้องเพิ่นยังโอ้รับสมัครคิดบ่ค่าบ่แพงดอก
หรือว่าให้เราจัดการให้
ราคาบ่แพง
<laughs> น้องเพิ่นเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้เห็นว่าเนาะ
โอเคบ่สักหน่อยนี่โอเคเนาะ
มักเนาะ
คือเราก็ซื้อให้ตามงบเพิ่นวางมาให้
โดยโดย
อ่าเพราะว่าให้มาซื้อให้ส่ำนั้น
ถ้ารออันสมมุติว่าขึ้นมาซื้อให้ถ้ารอกับแม่ก็จักยามใดเนาะน้องหล่ะเนาะยามบ่ได้ปีนี้นะ
ตามมาก็โดนแล้วแม่นบ่อันนี้คือน้องนี่ออกมาคลิปมานี่สามมื้อได้บ่
ประมาณสองมื้อถึงสิสามมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้มื้อ มื้อนี้มื้อที่สามบ่มื้อนี้มื้อที่สามมื้อนี้เนาะก็มีหนุ่มๆก็สนใจน้องหั้นแหละ
โดย
แต่ว่า
ก็สนใจร้าย
แบบว่าน้องนี่ได้โทรศัพท์แล้วนี่ สมัครเฟซสมัคร LINE นี่น้องสิแจกบ่บ่แจกแม่นบ่บ่แจก เพราะญ้อนหยังจั่งว่าบ่แจก
แบบว่าเห็นหน้าทางไปที่เราบ่แจ้ง
เป็นจั่งใดคือว่าบ่แจกบัดนี้
เป็นไงน้องล่ะหรือว่าเนาะ
เพิ่นขอได้บ่บ่ได้แน่
<laughs> หรือว่าน้องหลาย่านคนที่คนซื้อโทรศัพท์ให้เสียใจบ่อืมแสดงว่าน้องคนนี้ฮักจริงวางแป้งเนาะ
ครับ ก็คือทางทางน้องเพิ่นเนาะเพิ่นก็เขินอายเพิ่นอาจจะตอบบ่คือกะก็คือที่บ่แจ้งญ้อนหยังก็คือแบบว่าทางน้องเพิ่นอยากปักหลักเนาะ
โดย
คือเริ่มต้นแบบคุยกับอ้ายคนนี้
เพราะว่าอ้ายเพิ่นซื้อให้แล้วเนาะ
คนเดียวก่อน
พี่เจ้าอย่าไปอิงลายนะฮักแตกเจ้า
อาบ่อยากให้เพิ่นเสียใจเนาะ
โดยโดย
อ้ายเพิ่นนี่ก็
ศึกษาและคุยกับเพิ่นซะก่อน
โดยโดยโดย
นั่นแหละ ก็คือเพิ่นลงทุนให้ก็คือเพิ่นนี่อยากทำทำความรู้จักกับน้องหั้นแหละ อ่าแม่นๆ
น้องคุยไปเบิ่งก่อนน้องว่าเนาะ
ก็คือง่ายๆก็คือทางอ้ายเพิ่นก็ยังบ่มั่นใจทางนี้ทางนี้ก็ยังบ่มั่นใจทางนั้นหั้นนะ
แม่นอยู่เนาะ
ต้องได้คุยกันก่อนนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่
น้องเพิ่นบ่มีคนคุยแล้วก็เลยทางสิบ่ได้แจ้งได้พี่น้องเนาะ
คุยกันไปมีหยังก็
แม่นอยู่
เพิ่นก็สิให้
หนุ่มๆคนใดอัน
แม่นแม่นแม่น
ไว้นะแม่นหนุ่มๆคนใดได้คุยก่อนเนาะได้จองหัวใจน้องคนก่อน
โอ้ยสาวเมยหัวบ่ได้อยู่
แม่น
ทางนอกมันก็ทางสาวเมยจะบ่ฮู้หยังเลยแบบ เข้ามาปุ๊บแบบมาเจอแบบว่ามีคนชื่อให้เลยเออ
เออ
บ่ฮู้ความเป็นมาเพิ่นเออยังบ่ฮู้ความเป็นมาเพิ่นเป็นจังใด
ยังไม่ได้เปิดใจ
คือว่าตอนนี้
เปิดกล้องมาก็
คนคุยนี่
มีคนคุยแล้วมีคนชื่อซ้ำให้เรียบร้อย
ก็รู้จัก
เพิ่นคุยคุยทางหยังล่ะคุยทางเฟซบ่
เนาะ ก็สิได้คุยกัน
คุยทาง LINE
โอ
ต่อๆไป
ทาง้ใดก็ได้เนาะน้องหลานเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยแลกกันเนาะ
มีหยังก็ติดต่อได้เนาะ
โดยโดย
เดี๋ยวได้โทรศัพท์เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องอันนะเพราะว่าขึ้นกันสิได้คุยกันอยู่แล้ว
เรื่อง เรื่องเขียนเรื่องพิมพ์นี่ได้เบิดบ่หรือว่าเป็นได้บางอย่าง
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะก็มีแต่ว่าถ้าหากน้องแบบว่า
อ๋อ
อ่าแชตหรือว่าพิมพ์นี่บ่บ่สะดวกก็มีแต่โทรเอาเนาะเนาะ
ทำมาเอง
โทรคุยเอาคุยจะสะดวกง่ายกว่า
เลย
ก่อนที่จะซื้อโทรศัพท์ให้ได้รู้แล้วว่าเพิ่นนี่อายุหลายบ่อายุเพิ่นรู้แล้วบ่จุดนี้
ยัง ยังบ่รู้
ยังบ่รู้เนาะก็มี
แต่
อืม
แต่น้องเพิ่นนี่ก็
ว่าอ้ายเพิ่นแชตมาเป็นภาษาไทยน้องอ่านได้บ่
ก็อ่านได้อยู่
อ่านได้อยู่เนาะ
ทำมาบ่ได้ก็โทษเนาะน้องหละโสยัง
แต่ว่าภาษาไทยว่าเป็นหยังเด้
เออเนาะ
อ่านได้เนาะ
เลยเลย
ได้มันสิแล้วแล้วกันเนาะ
เสียดาย เสียดาย FC บ่เสิร์ชมาช้าพี่น้องเอ้
แม่นอยู่
ยหมดโอกาสเลยบาด
FC สวาสนาก็คือกันเนาะ
ก็
แม่น
มาสะ
มีมีหลายๆคนเนาะสาวโสด
แม่นกระจองน้องนี่ก็หลายคนแต่ว่าทางคัดของนั่งเรื่องโทรศัพท์ตอนแรกเนาะ
แม่นแม่น
ว่าที่นี่หนุ่มๆคนอื่นกันเห็นเล่งแหละคนสนใจแหละคนใจเนาะว่าง่ายๆซะ
ตรวจให้เลย
จวดเลย
แล้วน้องก็ปิดปิดแจกเลย
มันปิดแจกกันเลยว่าซื้อโทรศัพท์แล้วก็คุยกับคนที่คนซื้อโทรศัพท์ให้ก่อนเนาะจากนั้นคนสิเสียใจ
เสียใจเสียความรู้สึกคือเพิ่นตั้งใจไว้แล้ว
แมนอยู่
แม่นแต่
หั้นนะ
แมนอยู่
ทีมงานก็ยังบ่ได้แจกให้น้องเพิ่นว่าเนาะให้แต่
โดย
ทีมงานก็บอกให้อีก
แม่น
แล้วมีแต่เอื้อยนะมาบุกฮอดเทือนเลยอยากอัปเดตกันเนาะบุกฮอดเทือนน้องเลย
เออ
ทีมงาน
ให้แต่ทีมงานมาบุก
ฮะ โอ้ให้ทีมงานเนาะเพิ่นว่าถือว่าสิคุยกับอ้ายเพิ่นผู้เดียวเนาะน้องเนาะโอ
นี่เลย
คืออ่าง่ายๆคือหยุดหยุด
้
แบบ
หยุดการเปิดใจไปก่อนเนาะ
ไปก่อน
ก็คือทางเอื้อยได้ยินแม่น้องว่าว่าถ้าน้องนมหรือว่ารุ่นแบบหาสิบปลายขึ้นไปนี่ถ้าน้องสิเอา
อืม
แม่ก็สิให้ อันน้องถามแม่แบบนี้แม่ก็ให้เอาบ่น้องละ
โดย แม่ก็ให้เอา
อื
แม่เอาบ่
มให้เอานะ
โดย
แบบหนุ่ม50ปีนี่ก็น้องถามแม่แม่ว่าให้เอา
โดย
แต่น้องนี่เอาได้บ่
เอาได้
เอาได้เนาะ
น้องก็เอาได้เนาะถ้าว่าเว้าถูกใจ
อ๋อแสดง นั่นแหละเพิ่นจังถามแม่เพิ่นเอาไล่แหละเพิ่นจังถามแม่ย่านว่าแม่อ้าเฒ่าบ่ซั่น้ซี่ย่านแม่เพิ่นติน้องได้ถาม
โอ ยันแม่ยันแม่
บ่จำกัดอายุเนาะ
นี่นะ
ยันแม่ติว่าเออรุ่นเดียวกับแม่ประมาณนี้หั้นบ่
แม่นน้องเพิ่นก็เลยไปถามแม่บัดนี้ว่าถ้าสิเอาอันแฟนรุ่นนี้แม่สิให้เอาบ่บัดนี้แม่ก็แล้วแต่ใจลูกเนาะทางน้องเพิ่นถามได้ได้บ่สื่อเลยเพราะว่าแม่เพิ่นบอกให้ฟังเนาะ
อืม
แต่แม่เพิ่นอนุญาตบ่เลย
แม่เพิ่นอนุญาตเนาะน้องล่ะ
อนุญาตให้ขอแต่
ฮัก
ลูกมีความสุข
แม่นฮักแพง
อ่าดูแลลูกสาวเพิ่นได้ประมาณนี้หั้นนะ
แม่นอยู่ เพิ่นก็
อ่า
แต่ว่าอายุเพิ่นจะหลายก็อย่ามาก็ว่ามีความรับผิดชอบดูแลลูกเพิ่นได้เพิ่นก็
ฮับได้ แม่น
แม่แม่น
จะให้เอา
แม่นอยู่
นั่นแหละ
ได้ยิน
คือว่าเนาะผู้เป็นแม่ให้ลูกมีความสุขกับแม่ก็ดีใจนั่นแหละ
เปิดใจมานี่เห็นน้องคนนี้แหละ ที่ว่าเปิดเผยแบบถามแม่ถามอย่างข้างในว่าอายุซ้ำนี่ให้เอาหรือบ่ให้เอา หากำลังคิดคิดนี่นะเห็นแม่กันบอกให้ฟังเนาะปกติกับค่อยได้คุยกับแม่
แบบเพิ่นก็ถามแม่แม่เพิ่นแล้วก็บอกให้ทีมงานฟัง
สักมื้อเนาะ
โดย
สักมื้อสิได้สัมภาษณ์แม่เพิ่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
สัมภาษณ์แม่แม่ก็โสดคือกันบัดนี้เนาะน้องหลานเนาะถ้าน้องหลาสมบังนี่ก็โอ้ยสัมภาษณ์แม่ได้ให้สมบังน้ำกันจะได้ไปอยู่น้ำกันเนาะ
โดย โดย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 
โดยใช้โทรศัพท์ยังไม่ได้วะยังได้วะแล้วเลยน้องหละ
เอากล่องเพิ่นคืนเนาะเพิ่นสิเบิ่งอย่างนี่แหละ เมื่อกี้เห็นหยอกน้องซื่อๆเมื่อกี้
น้องตกใจเบิด
ตักตักบ่
แม่เมื่อตั้งเอง
โดยโดยได้ซื้อมาใหม่สำเร็จแล้วการน้องเพิ่นก็ตกใจแล้วเติบเนาะเปิดมาบ่มีโทรศัพท์
<laughs>
ดีแต่ยังบ่พาขึ้นรถอีกนี่
พาขึ้นรถแต่บ่เห็นโทรศัพท์มาแล้วน้องเห็นว่าเนาะเป็นจังได้คือมาตัวกันแบบนี้น้องวะ
แต่น้องบ่ยิ้มหยอกแฮงบ่ยิ้มคักบัดนี้วะ
บ่ยิ้มเลยวันนี้ตอนนี้มีหน้ายิ้มแล้วตอนนี้เห็นหน้าเห็นโทรศัพท์เนาะ
ตกใจ
เห็นโทรศัพท์แล้วเด้ยิ้มแล้ว ใส่เคสเลยบอ
ใส่ได้บ่น้องละ
ใส่เลยเนาะ
ว่าอาชีฟ้าบ่น่ะ
โดยได้
ผ้าลำดำงาม
อืม
แต่ตัวการ์ตูนนะตัวยังการ์ตูน
เศร้าจิตสัตว์จะจวดจะจวดได้บ่แรงนี่เนาะน้องมารับล้อบ่แดงนี่เนาะเล่นลองให้ฮัดได้ฮัดทดลองเลย
แรกก็ดินมีการเฮียนแล้วเนาะ
ต้องเฮียนเด่นให้เก่งเนาะ
การดินการคอยดินได้ตายได้ตรงไหนคนรับคนนอน
<laughs> เลยมาวันหน้าว่าคุมตาลำปื้อๆเอาเลยเนาะ
เติมเงินเลยบอหรือว่าเมื่อเติมเอง
เงินมั้
เลย
เติมเติมเติมเลยก็ได้
เติมสิบพันนะ
เติมสิบพันเนาะ
ก็ได้มักจะสร้างลาย
เออ
นั่งก่อนได้ทุกคน
โอ้ยเป็นจังใดก็สาวาสนาก็ชื่อว่ามาซื้อโทรศัพท์ให้ทั้งน้องเพิ่นพร้อมทีมงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี่แหละสิได้พาทั้งน้องเพิ่นไปกินหมูกระทะต่อวันนี้เนาะน้องหลานเนาะเอ้ยก็สิ
คือตอนนี้ไปกินหมูกระทะบ่
โดยก็สิได้ขอตัวลำลาจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ
เฉพาะอันน้ำคนนั้นก็ว่าขึ้นนั่งรถผาเลย
โอ๊ยข่อยเมื่อยยืนข่อยเมื่อยยืนแฮงได้มา
โดยเนาะ
เรื่องเรื่องอยู่เรื่องกินในภายใจเสมอได้
<laughs> สามเมยกินเรื่องกินนี่ไว้ใจที่หนึ่งเนาะ
ไม่ใจได้เลย
โดยเนาะน้องหลานเนาะเอ้ยลากันเด้อสบายดีน้องหลานเนาะ
อืมตัวน้อยๆเนาะ